รองคู่เอกของรายการศึกเพชรยินดีบวกสิงห์มาวินครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเป็นนัดการกุศลหาเงินสมทบกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยครับ แสงมณีสอเทียนโพครับพบกับทางด้านของไข่มุกขาวเพชรยินดีอะคาเดมี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนันต์เมฆสวรรค์นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโกต๋องนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับแสงมณีครับ แสงมณีสอเทียนโพหรือว่าอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิมนะครับ เจอกันมาที่ สงขลานะครับ เป็นทางด้านของแสงมณีนะครับจากเป็นรองนะครับ ต่อยซ้ายสั้นๆนะครับได้นับ8แล้วก็พลิกแซงเอาชนะไข่มุกขาวมาได้วันนี้ต้องต่อน้ำหนักให้กับไข่มุก ขาวเพื่อความเหมาะสมนะครับ2ปอนด์ด้วยกันครับ131ปอนด์กับ133ครับแสงมณีขอนแก่น ค่าตัวไฟนี้ต้องมี 250,000 นะครับไข่มุกขาวนี่ 130,000นะครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับ ถือเป็นนักชกรุ่นพี่ครับไข่มุกขาว ประเภทชิงจังหวะกันออกแข้งนะครับเนี่ยครับแข้งซ้ายของแสงมณีครับ ไข่มุกขาวเปิดเกมชน แข้งซ้ายครับ มีต่อยซ้ายแล้วก็ออกแข้งขวาครับไข่มุกขาว ยกนี้นี่ปล่อยตัวมานะครับแสงมณีต่อ 5-4 ครับ กระโดดต่อยครับแสงมณี ลูกต่อยแบบลักไก่ครับ ไฟที่แล้วก็ไข่มุกขาวก็โดนนี้ครับ แข้งไปก่อนแล้วก็เติมด้วยหมัดซ้ายร่วงเลยครับ เดินเข้าหาครับไข่มุกขาวอัปเปอร์คัตขวาครับ แข้งซ้ายครับแสงมณี ซ้ายมาโต้ด้วยขวา ซ้ายมาครับ หมัดซ้ายเจอแข้งขวาครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยแถวหน้าของเมืองไทยทั้งคู่นะครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับไข่มุกขาวครับ แข้งขวาเอาเตะหลุดครับแสงมณี โอ้ถ้าเกิดชิงจังหวะกันออกแบบนี้ไข่มุกขาวนี่ไม่เสียเปรียบแน่นอนครับ พอเตะหลุดปุ๊บเจอเลยครับโอ้โหออกขวาสวยครับไข่มุกขาว แข้งซ้ายนะครับแข้งซ้ายหมัดซ้าย หุกขวาครับเจอแข้งขวาของไข่มุกขาวครับ ยังไม่มีในให้เห็นนะครับแล้วก็คาดว่ามวยคู่นี้ในนี่จะเห็นเพียงแค่ 5% เท่านั้นครับ ผลัดกันออกครับผลัดกันได้ผลัดกันโดน ออกมาผ่อนเกมหน่อยครับเตะหลุดครับแสงมณีครับ หมดยกครับหมดยกที่3ครับดูไข่มุกขาวอารมณ์ดีครับมั่นอกมั่นใจครับ แสงมณีก็ยังมั่นใจอยู่ครับบนล็อกก็ต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับ มองไม่เหมือนกันแล้วครับ เอาละครับยกที่4ปล่อยตัวมานะครับไข่มุกขาวพลิกต่อ 2-1 ฮะ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจังหวะชิงออกแข้งแบบนี้ไข่มุกขาวเขาชอบอยู่แล้วครับ แข้งซ้ายมาเจอขวาครับ ไฟล่าสุดของไข่มุกขาวก็ชนะรถถังจิตเมืองนนท์มานะครับ ส่วนนั้นของแสงมณีก็แพ้ซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตในรายการเดียวกันครับ เมื่อวันที่ 6 เมษายน แข้งซ้ายของแสงมณี แข้งขวาโต้ครับซ้ายมาครับแสงมณีครับ ต้องปรับเกมเดินเร็วแล้วครับจะเร็วจะช้าก็ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับแสงมณีครับ เนี่ยครับโต้ลำหนักๆนะครับที่ต่อที่นี่ความหนักหน่วงอยู่ที่ไข่มุกขาวนะครับ ได้เวทได้น้ำหนักด้วย แสงมณีแข้งซ้ายไข่มุกขาวขวาครับเอาซ้ายมาก็ยกขวาบังครับไข่มุกขาวครับ ขวาไปเนี่ยครับแม่แกเก็บอาวุธดีครับแข้งซ้ายของแสงมณีนี่เตะ3ครั้งเข้า1ติดบัง2ครับ ต้องมีลูกหลอกครับแต่ว่าหลอกไปเจอแข้งเนี่ยครับยกบังหมดเลยครับไข่มุกขาวครับ แล้วครับโดนครับ นะครับซ้ายมาครับ ยกบังหมดครับ เก็บกินหมดแล้วครับตอนนี้ ดูมั่นใจครับไข่มุกขาวเอาเตะหลุดครับเจอแข้งซ้ายของแสงมณีครับแข้งขวาของไข่มุกขาว เอาละครับแข้งซ้ายเต็มกลางหลังนะครับ ไข่มุกขาวโต้ด้วยแข้งขวาแสงมณีก็ยกซ้ายบังครับเนี่ยครับ ทั้งบังทั้งออกครับ แข้งซ้ายซ้ายครับเจอซ้ายโต้ ซ้ายมาครับเจอขวาครับสองแข้งสองกาดครับไข่มุกขาว ต่อยลำตัวครับ แข้งซ้ายเตะไม่เข้าครับดอกนี้ ซ้ายมาโดนยกบังครับ ซ้ายของไข่มุกขาวครับเนี่ยครับพอออกได้ซ้ายทั้งขวานี่คู่ต่อสู้ก็จับทางลำบากครับ เนี่ยครับยกขวาบัง แล้วขวามาเอาเจอหมัดครับหน้าหงายครับ ลูกลักษณะเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ ต้องระวังนะครับไข่มุกขาวครับต้องถอยแล้วครับ แสงมณีแข้งซ้ายแข้งซ้าย ซ้ายครับแสงมณีครับ โอ้ยเจอซ้ายครับ โอ้โดนเตะกินเปล่าไปหลายดอกแล้วนะครับไข่มุกขาวครับหมัดซ้ายของแสงมณีไม่ถึงเอาเติมได้มาแข้งซ้าย แข้งขวาโต้ครับไข่มุกขาวเอาเตะหลุดเจอซ้ายของแสงมณี ซ้ายคืนครับขวาคืนครับ แข้งขวาหน้าครับไข่มุกขาว หมดยกที่4ครับแม่เตะแถมไป1ดอก โอ้โหกองเชียร์ทั้งสองฝั่งนี้ต้องบอกว่า เต็มมุมครับ ยกสุดท้ายนะครับแสงมณีพลิกมาต่อ 2-1 นะครับจากการได้แข้งซ้าย 4-5 แข้งท้ายๆครับ ดูกันอย่างละเอียดนะครับแฟนมวยครับ ไข่มุกขาวโยกเข้าไปครับแสงมณีซ้ายมาเจอขวาโต้ ยกนี้ ตั้งรับนะครับแสงมณี ขยับเข้าหาครับไข่มุกขาว ขวาไปซ้ายคืนครับ ขวาได้ซ้ายติดการ์ดครับ ขวามา ขวาซ้ายของแสงมณีขวาของไข่มุกขาวครับ ล่างแล้วขึ้นบนครับโอ้โหต่อยกันสนุกเกมบีบหัวใจครับ อ้าว แสงมณีเดินครับ ไม่ได้ครับ ใจแข้งซ้ายครับ ก็พยายามนะครับ แล้วก็ออกมาหยุดครับโอ้เกมคู่ขี้มากเอาแข้งขวาของไข่มุกขาวครับ ซ้ายของแสงมณีครับโอ้โหมา 2-3 ซ้ายเลยครับ แล้วจากนั้นเป็นไงครับเราให้ดูกันละเอียดนะครับดูกันทุกอาวุธเลยครับ ประสานแข้งโอ้โหเจอ2แข้งของไข่มุกขาวครับมั่นใจแล้วครับไข่มุกขาวเอาขวามาซ้ายคืน เอาละครับได้ซ้ายครับเอาซ้ายเติมมาให้อีกหนึ่งครับเจอขวาของไข่มุกขาวครับ น่าจะพอแล้วครับแบบนี้ หมดยกครับ เนี่ยครับต่างคนต่าง action ครับ เดี๋ยวต้องดูการรวบรวมคะแนนและชูมืออย่างเป็นทางการนะครับกรรมการให้คะแนน3ท่านนี้ก็มีอำนาจสายฉลาดณรงค์รวมจิตนะครับ แล้วก็มี พันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับโอ้โหชูมาที่แสงมณีครับครบ5ยกนี้ต่อ เป็นรองนะครับแสงมณีครับไข่มุกขาวชกครบ5ยกเป็นต่อ 5-1 ครับ ชูมาที่แสงมณีครับโอ้สะใจครับ แสงมณีครับคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับ อำนาจสายฉลาดและก็ณรงค์รวมจิตให้แดงชนะ 49-48 ครับส่วนสัญญารัตนภัยวงศ์ให้แดงแพ้นะครับ 48-49 โอ้มีภาค3แน่นอนครับ